โอเค สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมากับช่อง McKaby นะครับผม วันนี้เราก็จะมา รีวิวให้ดูนะครับว่าเกม Tower of Fantasy นะฮะ มันสามารถเล่นกับ เครื่องมือถือหรือว่าสมาร์ทโฟน รุ่นอะไรได้บ้างแบบเป็นขั้นต่ำนะ อันนี้คือจะมาลองสเปคให้ดูนะครับผมว่ามันสามารถเล่นอยู่ในเครื่อง Android สเปคไหนได้บ้างนะครับ ตอนนี้ผมกำลังจะ test อยู่ตอนนี้ก็คือมันจะเป็นSamsung Galaxy Note 9 นะครับผม ก็ Samsung Galaxy Note 9 ก็นานนานไหมก็นานแล้ว ถ้านับจากตอนนี้ก็น่าจะประมาณ 4 ปีแล้วนะครับผม ก็สเปคตัวนี้นะมันเริ่มต้นที่ Android 8.1 นะครับผม Oreo นะฮะ GPU นะครับผมก็เป็นของ Mali G72 นะครับ MP18 RAM 6 GB นะครับผม มาในไตรมาสที่ 3 นะปี 2018 นะฮะ หรือปี 61 นะครับผม อันนี้เราก็จะมาเล่นให้ดูนะครับว่าสเปคประมาณนี้เล่น Tower of Fantasy ได้ไหม ปรับกราฟิกอยู่ในประมาณไหนเล่นได้เล่นไม่ได้นะครับ หรือว่าเล่นได้หรือเปล่า เดี๋ยววันนี้จะมาลองกันนะครับ อย่างแรกนะ เราก็ไปที่ตัว setting เลยนะฮะ ตัวตั้งค่าตัวนี้ ตอนนี้ที่ผมตั้งค่าไว้นะครับผมการแสดงผลเนี่ยก็คือการตั้งค่าหน้าจอเนี่ยก็เป็นแบบดีนะครับผม แล้วก็ความละเอียดก็อยู่ที่ประมาณ HD นะฮะ FPS ก็จะอยู่ที่ประมาณ 60 นะครับผม อันเนี้ย ถ้าเล่นอยู่ในเครื่องSamsung Galaxy Note 9 เนี่ย สเปคประมาณเนี้ยผมว่าคือกำลังแบบดีแล้วนะ แบบสวยแล้วก็สามารถเล่นได้แบบลื่น แบบอาจจะมีกระตุกนิดหน่อยแต่ว่าน้อยน้อยน้อยไม่ค่อยสักเท่าไหร่ เนี่ยประมาณนี้ก็ถือว่าเล่นได้นะครับผมแบบภาพก็ชัดอย่างที่เห็นเมื่อกี้เนาะซูมเข้าไปให้ดูใกล้ๆหน้าตัวละครเนี่ยก็คือแบบ ชัดแล้วประมาณนี้ นะฮะก็จะเดี๋ยวจะลองไปสู้ให้ดูว่ามันจะ frame rate จะอยู่ประมาณไหน 60 แบบ 60 บ้าง บางทีก็อาจจะ 30 บ้างนะครับ ในแบบว่าสเปคที่แบบไม่ได้สูงเกินไปแล้วก็ไม่ได้ต่ำนะครับผมก็คือแบบ เท่านี้ก็ถือว่าเล่นได้นะ เดี๋ยวเราขี่นี่ไปเลย ไม่เจอศัตรูสักทีนะ <laughs> ไม่เป็นไร โอเค เดี๋ยวเราจะไปลองดูว่าถ้าสมมติเราปรับสูงสุดเนี่ย มันจะอยู่ที่ประมาณไหนนะครับผมนี่เดี๋ยวลองปรับให้ดู ถ้าสมมติว่าเราปรับเป็นแบบ Full HD เลยใช่ไหมฮะ เราก็ขี่สุด แล้วเรามาดูกันว่ามันจะกระตุกมากไหม มันก็ถือว่ามันก็คือเล่นได้ มันก็คือเล่นได้ แต่อาจจะมีแบบแหลกนิดนึง นิดเดียวเท่านั้นนะ ถ้าแบบไม่ได้ซีเรียสอะเอาจริงๆอะคือแค่นี้มันก็แบบสุดยอดแล้วในแบบโทรศัพท์ในปี 61 นะครับผม แบบเดี๋ยวนี้มันอะไรนะ Samsung Galaxy มันก็ออกมาแบบเยอะแยะมากมายเนอะคือรุ่นที่แบบผ่านมา 4 ปีเล่นเกมล่าสุดได้สเปคขนาดนี้ผมก็ถือว่า มันดีที่สุดแล้วนะครับผม ก็ถ้าสมมุติว่าปรับสูงสุดนะครับผมเครื่องก็อาจจะมีแบบอุ่นๆร้อนๆนิดนึงนะครับผมก็เป็นเรื่องปกติเนาะเกมระดับแบบสเปคขนาดเนี้ยจริงๆมันเป็นเกมที่แบบเหมาะสำหรับเล่นในคอมแต่ในมือถือเล่นได้นะมันสามารถที่จะใช้จอยเล่นได้ด้วยนะครับผมเป็นจอย Android หรือว่าจะเป็นจอยของ PlayStation หรือ Xbox นะครับผมเชื่อมต่อบลูทูธก็คือสามารถใช้งานได้เลยนะครับผม ส่วนสเปคของตัวมือถือนะฮะเท่าที่ผมไปหาดูนะขั้นต่ำเนี่ยถ้าเป็นพวกสมาร์ทโฟนรุ่นแบบของแบรนด์จีนนะก็จะเป็นพวก Kirin 710 นะอันนี้คือขั้นต่ำ710 หรือSnapdragon ประมาณ 660 นะครับผมแต่ถ้าสมมุติว่า ถ้าแนะนำนะก็จะประมาณแบบ Kirin 980 ขึ้นไปนะครับผมแต่ถ้าเป็นชิปเซ็ตเนี่ยก็แนะนำว่าเป็น Snapdragon นะครับผม855 นะครับผมจริงๆ Snapdragon 660 ขึ้นไปก็เล่นได้นะครับผมมันก็จะแบบ คือมันไม่ต้องปรับเป็น Ultra มากมันก็คือแบบมันก็เล่นได้อยู่แล้วเนาะคือเกมนี้มันแบบ ดูเหมือนจะกินสเปคมากนะแต่ถ้าให้เทียบกับ Genshin ผมว่าเกมนี้น่าจะกินสเปคน้อยกว่านะครับผมเพราะฉะนั้นถ้ามือถือที่แบบว่าในปี 2 ปีนี้คือคิดว่าน่าจะเล่นได้อันนี้คือแรมแค่ 6 เองนะไม่ได้แบบ8 กิกเหมือนแบบเครื่องทั่วๆไปเดี๋ยวยุคนี้คือมันแบบมือถือมัน8 กิกกันหมดแล้วอันนี้คือ6 กิกก็เล่นได้นะครับผมเนี่ยแทบแบบลื่นมาก แทบไม่จำเป็นที่จะต้องแบบว่าต้องเป็นแบบชิปเซ็ตแบบสูงสุดอะไรไม่ต้องขนาดนั้นนะครับผม อันนี้ก็คือจะมาแบบให้ดูนะฮะสรุปแล้วเกมไม่กินสเปคนะครับผมโทรศัพท์ที่ต่ำประมาณ4 ปีนะครับผมก็สามารถที่จะเล่นได้นะครับผมจะเป็นแบบพวกSnapdragon รุ่นคือมันเล่นได้หมดเกมมันแบบว่าค่อนข้างแบบ friendly กับตัวชิปเซ็ตในมือถือแต่ละรุ่นมากๆเลยนะครับไม่จำเป็นที่จะต้องไปปรับแบบ Full HD เป็นแค่ HD ก็พอแบบขนาดหน้าจอเป็น ดีปกติก็ได้แต่จริงๆถ้าสมมติว่าไม่อยากจะให้เครื่องมันร้อนจนเกินไปก็ปรับให้เป็น FPS 30 ก็พอแต่ถ้าคิดว่าอ่ะไม่เป็นไรเราเล่นในห้องแอร์เราแบบชิลๆเราอยากเล่นแบบไหนๆเล่นดีเล่นสวยๆไปเลยก็ 60 FPS ไปเลยมันก็จะทำให้เกมมันสนุกขึ้นนะครับผม เห็นไหม ภาพคือแบบสวย ไม่ค่อยกระตุกสักเท่าไหร่แบบถ้าเครื่องเล่นแบบร้อนมากๆแบบเล่นไปนานๆสักพักสักพักเราเครื่องเริ่มร้อนมันก็จะอาจจะมีกระตุกบ้างนะครับผม ถ้าเป็นไปได้ถ้าอยากจะเล่นนานๆก็ปรับเป็นแค่30 fps ก็พอนะครับไม่จำเป็นต้องปรับ60ก็ได้แต่ก็แล้วแต่คนนะโอเคโดยประมาณนะครับผมที่อธิบายไปนะก็คือเป็นตัวอย่างแล้วก็เป็นการแบบอธิบายให้ฟังนะครับว่ามือถือแบบไหนเล่นได้สเปคแบบไหนเล่นได้นะครับผมตัวเกมไม่ได้ใช้หน่วยความจำหรือแรมหรือสเปคอะไรเยอะแยะมากมายก็สามารถเล่นได้นะครับผมเล่นแบบชิวๆได้เลย ก็ถ้าสมมติว่ามีใครสงสัยอะไรนะครับก็สามารถทิ้งคอมเมนต์ได้หรือว่ามี อะไรที่อยากจะแนะนำก็สามารถแชร์ประสบการณ์หรือบอกได้นะครับผมจะได้เอามาปรับปรุงแก้ไขนะครับถ้าใครที่ชอบนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผมไว้เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาแบบ ทำคลิปแบบแนะนำตัวละครหรือแบบว่าอาจจะเป็นแบบพวกแบบแนะนำอาวุธหรือมีกิจกรรมอะไรมานะครับผมเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ได้ดูกันนะครับผมอุ๊ย <laughs> โดน monster ตีเหลวที่สุด โอเคงั้นฝากเพียงเท่านี้ก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย